บรรยากาศถนนทางเข้าฐานก็จะมี แพะ อยู่ตามถนนเต็มไปหมดเลย ดูสภาพ โอ้
รถนะ รถน้ำไป ครับ
ทหารพรานอยู่อีกฝั่งเราไม่ถ่ายไป
แอบกล้องไม่ทันเด็กเขานอนอยู่ตรงนี้
หรือเปล่าไม่รู้
เขานอนในป่าไง มันจรยุทธ์เลย เขาเดินกันนอนในป่า
อ๋อเรียกว่าอะไรนะจรยุทธ์
เข้าแล้ว
มีตากข้าวเหมือนบ้านเราด้วย เขาทำนากันที่ไหน
เดี๋ยวนี้นะ
เขามีนาเนาะใช่ไหม
นี่เขาเกี่ยวเขาเราปลูกไว้แล้วนะ ทำนาสามรอบ
แต่ว่าสภาพ แวดล้อมดูอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ระหว่างทางก็มีน้ำมีคลอง อย่างที่เขาว่าฝนแปดแดดสี่อะไรขวางทางเราอยู่ข้างหน้า
วัว
วัว
ก็คือคอกวัวแบบกลางคืนก็คือวัวมันนอนเต็ม
วัวที่นี่เขาปล่อยนะคะคือเป็นอิสระมากเหมือนสัตว์ป่า ดูวัว
กองขี้วัวทำไมเลย
ถนนก็จะแครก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 
ไอ้เขาวงใช่ไหม เราก็ไม่ นี่เป็นบ้านคนไทยหนึ่งคน อยู่ที่ร้านกับข้าว
อันนี้คืออำเภอมายอ วิวดีมาก หาดปะนาเระ
ครับ
ปัตตานีนะคะ
ดูดูดู
เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
หาดแคแค
ไกลค่ะ หาดแคแคมีประวัติความเป็นมายังไงคะ
ไม่รู้
แคแคแปลว่าเสียงดัง
เหรออ๋อ
เมื่อเช้านี่ทำการบ้านมาแล้ว
ดูอะไรนะ ดูโรงเลี้ยงแพะ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เสียงดังเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนมันเป็นย่านการค้าที่พ่อค้าแม่ค้าจากต่างประเทศเข้ามา แล้วก็มีการขนส่งสินค้ากันทำให้แบบได้รับฉายาว่าแคแคก็คือเสียงดังอึกทึกครึกโครม อันนี้ก็ฟังข้อมูลมาจากเน็ต แต่ตอนนี้มันเงียบสงบนะคะแถวนี้ เรากำลังจะไปที่หาดแคแค
ไม่รู้นี่เขาเล่นน้ำอยู่
เรืออะไรนะเรืออะไรเรือกอและนะมีเรือกอและ
มันก็จะเป็นที่แบบ ของวัยรุ่นเนาะที่แบบอะไรของวัยรุ่นนะ มั่วสุมของวัยรุ่นเพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีคน ปวดขี้นะครับ
โอ้ย ตะ เหมือนเรื่องอะไรนะ ทะเลทรายอะไรสักอย่างนะ
มีรูปูด้วย
ไหนปู
มีรูปูด้วยนี่ รูปูนี่
โอ้รูปู
เออสวยดีนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางมะรวดนี่แหละนะคะ ถ้าจำไม่ผิด หาดที่ไม่มีคนเลย แต่ว่าสวยมาก ตรงนี้สวยมาก ดูบรรยากาศนะคะ ทะเลปัตตานีเป็นทะเลที่สวยมากแต่ว่า เงียบเหงานิดนึง ทั้งหมดไม่มีใครเลยนอกจากคนจะมา ตกปลาแล้วเปล่าหาปลา มุมนี้สวย สวยที่สุด ยืนเงาเงาอยู่เลย <laughs> โอ้ จะไม่ให้เปียก
ไม่ได้ถ่ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยตอนจะลงไป นะ แอบลงไปอีกลงไปอีก
หาดที่เงียบเหงามาก เค็มกางเกงเค็มหมดละ ขาก็เค็ม เท้าก็เค็ม พื้นที่ตรงนี้คือหาดราชรักษ์
แปลกๆดี
ไกด์ไม่เคยมาไม่ครั้งสอง
แล้วก็มานะ
มาแบบไม่กลัวเลยเลยคือทางเข้าก็คือ
เอาผ้าใบ
ต้นไม้ติดหมดแล้ว มีคนอยู่นะคะมีอยู่
มา
เป็นอะไรที่เงียบสงบมาก ถ้าอยู่แถวบ้านเราคงจะมีร้านค้าร้านอะไรเต็มเลย แต่ตรงนี้ก็คือมีแต่วัวและคนเลี้ยงวัว นี่หาดราชรักษ์ ไม่ไปถึงหาดแคแคสักที ตรงนี้นะคะวัวเต็มเลย
วัวเป็นวัวพันธุ์
ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรของปัตตานี จะมีไม่ใหญ่เท่าบ้านเราไกด์บอก
เชิงเป็นหาดไม่เป็นสวน นู่นแก่ๆไหม
เหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลย
โอ้ มีใครกล้ามาเปิดเนาะ เริ่มต้นนะโอ้